สวัสดีครับ Tamago ครับสำหรับคลิปส่องการ์ดใหม่ของ Yu-Gi-Oh! ในวันนี้เนี่ยมันก็จะมีการ์ดใหม่แค่ใบเดียวให้เราพูดถึงกันมันจะออกในแพ็ก Supreme Darkness อะเนาะสำหรับตัวใบนี้ มันจะมีชื่อว่า About Aku The Lightless Shadow ตัวนี้เป็น Monster Link 4ธาตุมืดเป็นเผ่าปีศาจเป็น Effect Monster พลังโจมตี 2008 แล้วก็ Link Arrow เป็นทางซ้ายทางขวาแล้วก็ซ้ายล่างขวาล่างเนาะ Link Arrow ก็ค่อนข้างดูดี แล้วก็ใช้ monster 2ตัวในการเรียกที่ 1 ใน 2 ตัวนั้นเนี่ยจะต้องเป็น monster เผ่าปีศาจอะเนาะอย่างน้อย 1 ตัว แล้วก็ในตอน main phase Quick Effect คุณสามารถ discard การ์ด1ใบ จากนั้นเนี่ยเลือก Activate Effect 1 อย่างจากใน 2 อย่างนี้ได้ อย่างแรกบอกว่าทำลายการ์ด1ใบบน field อย่างที่ 2 ก็คือbanish ตัวเองจนกว่าจะ end phase แล้วก็เมื่อคุณทำแบบนั้น Special Summon monster ธาตุแสงหรือว่าธาตุมืดจากในสุสานออกมาได้ 1 ตัว เป็นเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างดีครับก็คือยิง 1 ใบแบบ non target removal เนาะเป็น quick effect ด้วย คล้ายๆของ DPE ก็ยิงพวกตัวที่มีการเล็งได้อะไรได้ประมาณนั้นนะครับค่อนข้างเป็น effect disrupt ที่ดูดี แล้วก็อันนี้ก็ช่วยในการ set up board ด้วยไอเอฟเฟกต์อันที่ 2 เนี่ยก็คือ banish ตัวเองจนกว่าจะ end phase แล้วก็ชุบตัวอะไรสักอย่างจากสุสานมาเพื่อเอา utility หรือว่าเอาไปขึ้นอะไรอย่างอื่นต่อได้อะเนาะมี cost แค่การ discard การ์ดใบเดียวด้วยบาง deck ก็อาจจะหาประโยชน์จากไอ้ตรงนี้ได้อีกสำหรับพวก deck ที่เล่นหลุมเล่นอะไรพวกเนี้ยเนาะกดเทคในหลุมอะไรก็ว่าไปครับแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อมาเนาะในตอนช่วง main เอ้ย standby phase ของคุณโทษที คุณสามารถจะจั่วการ์ดเท่ากับไอ้จำนวนของเผ่าที่ต่างกันของ monster ในสุสานของคุณได้ จากนั้นเนี่ยก็เอาการ์ดไอ้บนมือของคุณเนี่ยกลับเข้าก้น deck ไปเท่ากับไอ้จำนวนที่คุณจั่วมา ก็เป็นการ mulligan มือเนาะ mulligan ไอ้พวก brick บนมือของคุณเนี่ยทิ้งไปได้อะไรได้แบบนั้น ก็ค่อนข้างดูโอเคครับเอฟเฟกต์แต่ละอย่างของไอ้ตัวอันเนี้ยการ์ดชื่อเนี่ยจะเป็น hard once per turn โอเคเนาะเรียกง่ายแล้วก็เป็น disrupt ในตัวด้วย แล้วก็เป็นการ์ดที่ช่วย set up board ได้ในตัวด้วย ค่อนข้างดูดีครับ เป็นธาตุมืดเป็นเผ่าปีศาจอีกใช้ Fiendsmith Engine ขึ้นได้ด้วยอะเนาะดูดีมากเลย ก็เดี๋ยวมาดูไอ้ combo ที่ผมเห็นใน Twitter กันที่มันเกี่ยวกับไอ้ตัวการ์ดไปเนี่ยเนาะสำหรับ combo แรกก็จะเป็นเล่นกับไอ้ <laughs> บิกกาบองกาเนาะก็คือ ยังไงนะทำบิกาบองก้ามาอาจจะโดดเทอร์ท็อป search ทาคิทอมบอกบวกกันเป็นบิกาบองก้าแบบนั้นเนาะแล้วบิกาบองก้าก็ search ตัวดักชาร์เจอร์ดักชาร์เจอร์ search spell แล้วก็ spell search ตัวมินเมอร์เซเดสแล้วก็สเปรย์มัน แล้วก็อาจจะใช้ 2 ตัวนี้ลิงก์ขึ้นเป็นเครูบินี่ก็ได้ ขึ้นเป็นเครูบินี่ปั๊บเอาบิกาบองก้าขึ้นเป็นอาร์เมอร์เอ็กซีดแล้วขึ้นเป็น อะไรนะฟูลอาร์เมอร์ดาร์กไนท์แลนเซอร์เนาะแล้วก็ไอ้ดาร์กไนท์ ยังไงต่อเนี่ย ในสุสานเนาะก็กดเทคของมินเมอร์เซเลสเพื่อกินไส้ของดาร์กไนท์แล้วสเปรย์ตัวเอง แล้วก็ก่อนอื่นก่อนที่จะกินไส้ด้วยมินเมอร์เซเลสเนี่ยก็คือต้องใช้ไอ้เวทอันเนี้ยในสุสานนะเนาะ banish ตัวเองแล้วก็เก็บอันนี้ขึ้นมือก่อนหลังจากที่คุณกดเทคมินเมอร์เซเลสเพื่อชุบตัวเองจากสุสานมาเนาะมันก็จะสเปรย์ตัวอันเนี้ยที่เพิ่งเก็บขึ้นมาไอ้บนมือคุณอะสเปรย์ลงบอร์ดไปอีกรอบได้แบบนั้นเนาะแล้วก็บวกกันเป็นดันเต้ แม่งเอไม่นึกว่าจะได้เห็นการ์ดใบนี้ในปี 2024 เนาะดันเต้เป็นการ์ดที่บอกว่าไอ้คุณสามารถถอดไส้แล้วก็ถมหลุมได้สูงสุด 3 ใบครับ แล้วก็ไอ้ถ้ามันว่าไงนะ ออกจากสนามปะหรือว่าถูกส่งลงสุสานนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน คุณสามารถจะหยิบมอนเบอร์เนียบิสหนึ่งตัวจากในสุสานนะขึ้นมือคุณได้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เอฟเฟกต์มันประมาณนี้แหละ แล้วทีนี้เนาะไอตอน บนบอร์ดคุณมีดันเต้แล้วอะคุณก็สามารถที่จะกดเทคของเครูบินี่เนาะโยนกราฟ แล้วก็ให้กราฟอะสเปเซียจาก deck ใช่ปะ แล้วก็ใช้ ไอตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้สามตัวเนี่ยบวกกันเป็นน้องคนนี้ได้ แล้วก็ตัวไออะไรนะ ไอเซียเนี่ยพอมันตกหลุมเนาะมันก็สามารถจะชุบไอ เครูบินี่กลับมาได้ครับหรือว่ามอนเบอร์นี่บิสตัวอื่นอะไรก็ว่าไปเนาะแล้วก็ดันเต้เก็บไอตัวเซียหรือว่าอะไรสักอย่างที่เป็นเบอร์นี่บิสอะขึ้นมือเพื่อเป็น cost ให้ใบนี้มัน discard เหรอเนาะ ประมาณนั้นนะครับเป็นท่า setup ที่ ค่อนข้างดูโอเคเนาะแต่ว่ามันก็ ไอ ทำอย่างอื่นน่าจะโอเคกว่าไหมอะนะแต่ว่ามันก็ benefit ไอ้พวก deck ที่เล่นสุสานอย่างเช่น Phantom Knight อยู่ ไอตัวดันเต้เนี่ยมันโม่ให้ได้3ใบอะเนาะแล้วแบบ ไอ้ว่าไงดีถ้าเกิดว่าโม่ติดพวกการ์ดอย่างทอนสเกลอะไรแบบเนี้ยก็สามารถจะใช้เอฟเฟกของน้องคนนี้ในการโยนใบนี้จากมือแล้วก็ banish ตัวเองแล้วชุบทอนสเกลมาทำ combo ต่อได้อะไรได้แบบนั้นนะเนาะ combo Phantom Knight นู่นนี่นั่นหรือว่าจะขึ้นอิโซเดก็ได้อะไรก็ว่าไปเนาะแล้วแต่คุณส่วนอีกท่าหนึ่งอันนี้เล่นใน ยูเบลครับเดี๋ยวมาดูกัน เออ เปิดด้วยซัมสการดีโลตัสเนาะ sac ตัวเองโดดสปิริตสปิริตแปะไนแมเพนไนแมเพน ยิงสปิริต search เกรฟส์คอมเมอร์สปิริตสเปตัวยูเบลเนาะแล้วก็เก็บ 2 ตัวนี้ ขึ้น <laughs> Phantom ลิ้นพันกันแหละโทษ แล้วก็ Grave Squirmer สเป แล้วยิงตัวยูเบล original ทิ้ง ตัว original ก็โดดตัวเทเกอร์อินคาเนตจากใน deck ได้ สองตัวนั้นขึ้นยามะ ยามะก็ search ชาวาร่า แล้วก็ Grave Squirmer จากหลุมเนาะสเปยูเบลกลับมา แล้วก็ไอ้อะไรนะชาวาร่ายิงยูเบล แล้วยูเบลก็ชุบไอ้ Grave Squirmer อีกรอบหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ Grave Squirmer ไอ้ Terror Incarnate โทษที แล้วก็เอาสองตัวนั้นขึ้นไอ้ซากอสนันนะ แล้วก็ อะไรนะชาวาร่าแปะ trap ของยูเบลเนาะ เอ้ยแปะ trap ของอันเชนดิโทษที แล้วก็ไอเอาซากอสนันนะเนี่ยขึ้นเป็นอะไรนะเรคเวียมเนาะ แล้วก็เรคเวียม sac ตัวเองโดดตัวลาไคมา ลาไคมาโยนตัวEngraver ลงหลุม Engraver เก็บตัวซากอสกลับเข้า extra แล้วก็สเปรย์ตัวเองจากหลุมเนาะ สองตัวนั้นขึ้นเป็นซีเควน ซีเควนเทียก็ เก็บ สองตัวกลับเข้า deck แล้วก็ขึ้นเป็น ลาไคโมซาใช่ไหมเออตัวนี้แหละ แล้วก็ชุบไอ้ Engraver กลับมา เป็นเลเวล6สองตัวเนาะเอ้ยไม่ได้ชุบกลับมาดิ เอาขึ้นมือหรอกเหรอ โอเค แล้วก็ขึ้น Summon Sorceress เนาะ Summon Sorceress ก็โยนลงบอร์ดอีกฝั่ง แล้วก็สเปรย์แซงแกนจากไอ deck แล้วขึ้นเป็นน้องคนนี้เนาะการ์ดใหม่ครับ แซงแกน search เป็นเจ้าเกน โอเค โยนเจ้าเกนลงหลุม ชุบยามะ ขึ้นไอ อะไรนะ Soul of Anguish เนาะ แล้วก็ขึ้นเป็น Soul of Rage ผ่าน turn น้องคนนี้ก็กลับมา จากนั้น เข้า turn อีกฝั่ง Quick Effect discard หนึ่งใบ ชุบเจ้าเกนมา ไอ้เหี้ย เจ้าเกนก็คือ floodgate ที่ห้ามทั้งสองฝั่งเนี่ย special monster เนาะ ครับ ก็ นั่นแหละ <laughs> น่าเกลียดดี เนาะก็ประมาณนี้ครับกับไอ้ตัว ไอ้การ์ดใหม่ อันนี้เนาะ About Aku the Lightless เอ้ย Lightless Shadow ลิ้นพันกันแล้ว โอเค ก็เป็นการ์ดที่คิดว่า ถ้าออกมาเนี่ย มันน่าจะราคาแพงประมาณหนึ่งหรือเปล่า คือมันหาประโยชน์จากมันได้อะ เนาะแล้วก็ดู art ดิ art ก็เป็นแนวแบบ โลลิคันนี่อะไรแบบนั้นเนาะ พวกไอ้อะไรนะโลลิคอนก็ น่าจะชอบ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับ ครับคลิปนี้ก็เท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ